สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้ Wongautocar อยู่กับนี่เลย New Mercedes-Benz GLC สามห้าศูนย์ E โฟร์ matic AMG Dynamic นั่นเองครับ ต้องขอบอกว่าคำว่า สามห้าศูนย์ อี นะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นใน รถยนต์ที่เพิ่งออกมาของอย่าง ซี สามห้าศูนย์ อี ใช่ไหม คันนี้ก็ได้หลาย ๆ อย่างเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะทาง range เนี่ยเขาเคลมไว้อยู่ที่สักประมาณ หนึ่งร้อย กว่าๆถึง หนึ่งร้อยสามสิบ อะไรอย่างเงี้ยต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะ แล้วก็พอเป็นรถ generation ที่ สี่ เกี่ยวกันกับเรื่อง Plug-in Hybrid เนี่ยก็จะได้การชาร์จแบบ DC Fast Charge มานั่นเองครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวรถจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ รวมทั้งคันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกก็ได้ครับ ที่ Mercedes-Benz GLC ได้ใส่ระบบการขับเคลื่อนแบบ Off-Road มาด้วยนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา รวมทั้ง โหมด Transparent นะครับ อันเนี้ยจะเป็นการมองรถที่เห็นตัวรถไปยังเกือบถึงใต้ท้องรถได้ด้วยนะอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่า GLC คันนี้ สามห้าศูนย์ อี เนี่ยจะน่าสนใจอย่างไรบ้าง ไปรับชมกันได้เลย เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ตัวนี้เป็นเฉพาะเครื่องยนต์นะครับ ถ้าตัวมอเตอร์ได้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร พอจับคู่รวมกันทั้งตัวมอเตอร์แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า จี Tronic ศูนย์ถึงร้อย เพียงแค่ หกจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้น Top speed สองร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เริ่มกันที่ดีไซน์ด้านหน้าของตัวรถนะครับผมจะเห็นได้ว่าอาจจะเหมือนกับรุ่นเก่าอาจจะนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวโมเดลเก่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับ มีความแตกต่างถ้ามองได้อย่างเคลียร์เลยนะ ก็คือกระจังหน้าของเขาครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนเป็น Star Pattern Grille ตัวนี้เห็นไหม มีแบบนี้นะครับระยิบระยับเป็นรูปดาวโลโก้ของ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่แตกต่างก็คือชุดโคมไฟหน้าของเขาครับ คันนี้เนี่ยจะได้เป็น Digital Light เลยนะ เป็นไฟที่สามารถแหวกได้ครับ เปิดปิดไฟสูงต่ำอะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นเมกะพิกเซลถึงหนึ่งล้านสามแสนพิกเซลนะครับ สว่างมากๆ อันเนี้ยก็เหมือนกันกับในรุ่นของรุ่นท็อปๆนะครับ มาใส่ในรุ่น GLC สามห้าศูนย์ อี คันนี้ด้วยนะครับ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่อาจจะดูแปลกตานะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นแสงสีขาวเนาะ แล้วก็จะมีอีก สอง ชิ้นตรงนี้นะครับ ที่เขาจะทำการ sweep กับไฟเลี้ยวนะครับ สวยงามมากๆเลย แล้วก็โคมไฟโปรเจคเตอร์ สอง ลูกนะครับ ใหญ่มากแบบนี้นะ รวมทั้งเขาก็จะมีลูกเล่นทางด้านในโคมครับ ที่จะเป็นเส้นสีน้ำเงินครับ บ่งบอกความเป็น Plug-in Hybrid นั่นเองครับ อันเนี้ย โอ้โห ตอนคืนโคตรสวย สวยมากจริง ถัดมาก็จะเป็นโลโก้ sizing ใหญ่เบ้อเร่อแบบนี้นะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้ครับ ที่เขาจะมีโหมดเรียกว่า Transparent Bonnet นะครับ จะเป็นการจำลองของตัวรถครับ ในกรณีที่เราขับ Off-Road นะครับ หรือว่าเข้าในโหมด Off-Road นั่นเองครับ เขาจะทำงานจำลองนะครับ โดยการคำนวณของกล้องรอบคัน จะทำงานต่อเมื่อล้อมีการขยับครับ รัศมีวงล้อมีการมากกว่าหนึ่ง อ่า หนึ่งองศานะครับ เขาจะคำนวณมองเห็นถึงใต้ท้องรถประมาณซุ้มล้อหน้าเลยนะ รวมทั้งคันนี้ครับ เขามีระบบช่วยเหลือการขับขี่ครับ ที่ Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี มีอย่างไร Mercedes-Benz อี คิว เอส มีอย่างไร มีมาให้ครับ เขาจะทำงานควบคู่กันกับตัวกล้องด้านบน สอง ตัวตรงนั้นนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้ากระยะตรงนี้นะครับ มี หนึ่ง จุดตรงนี้นะครับ หนึ่ง จุดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ฝั่งละ สาม หก นะครับ แล้วก็มีด้านหลังอีก หก กันชนด้านล่างนะครับ ผมก็จะมีแบบพวกลวดลายเกี่ยวกับโครเมียมเข้ามาตกแต่งนะครับ ให้มันดูสวยงามมากขึ้นแบบนี้เนาะ มีช่องดักอากาศครับ ที่รีดอากาศเข้ายังซุ้มล้อแบบนี้นะ ช่องเขาใช้ได้จริงนะครับ พอเป็นรถที่ใส่เกี่ยวกับการขับขี่แบบ Off-Road ใช่ไหมครับ เราก็จะต้องมาดูเรื่อง protect ของเครื่องยนต์นะฮะ ทางด้านใต้ตรงนี้เนาะ แผ่นตรงด้านหน้าหรือตรงซุ้มล้อนะครับ จะเป็นชิ้นแผ่นพลาสติก ตรงนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้ตามปกติอยู่แล้วครับ แต่จะมีชิ้นที่ protect มากๆ คือตรงนี้ครับ เห็นไหม จะมีเคาะและปองๆเลยนะ จะเป็นชิ้นเหล็กแผ่นใหญ่แบบนี้เลยครับ เพื่อป้องกันเกี่ยวกับเรื่องเศษหินหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่จะเข้าไปยังห้องเครื่องนั่นเองครับ ดูพวกซุ้มล้อเห็นไหมที่ผมบอกครับแผ่นพลาสติกตรงนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างง่ายๆ เขาป้องกันและ protect มาเก็บงานมาเนียนแบบนี้เลยนะ ช่วงล่างด้านหน้าครับเป็น double wishbone นะครับที่จะมีตัวสปริงอยู่นะฮะแต่ถ้าด้านหลังเนี่ยจะได้เป็นโช้คถุงลมนั่นเองครับดีไซน์ลายล้อแม็กก็จะเป็นรูปแบบใหม่แบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าสวยมากๆเลย มีการตัดลวดลายใช้โครเมียมเข้ามาสวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับมันจะมีชิ้นงานที่เป็นแบบขึ้นรูปสวยๆแบบนี้เลยครับ เอ เอ็ม จี นะ เออ อันนี้สวยมากๆนะครับ คาลิเปอร์เบรกก็มีเป็นสีเทาครับ แล้วก็โลโก้ Mercedes-Benz แบบนี้เลยนะครับ ขนาดยาง สองห้าห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ใหญ่แบบนี้เลยนะ จะเป็นยาง Eco Contact นะครับผม หก นี่กระจกมองข้างตรงนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับผมมีไฟเลี้ยวให้มีกล้อง สามร้อยสิบ องศาให้มี Blind Spot ให้นะครับแบบนี้เลยแล้วก็มีไฟ Welcome Light ให้ด้วยนะนี่ตรงนี้นะครับจะส่องออกมาเป็นรูปโลโก้ Mercedes-Benz นั่นเองครับมือจับประตูนะครับผมด้านบนจะเป็นสี มือจับประตูนะครับด้านบนทำมาเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะมี ตัว keyless ให้นะครับก็ touch lock นั่นเองครับแล้วก็ล้วงปลดล็อกมีให้ด้วยกันทั้งหมด สี่ บานเลย มาดูด้านข้างของตัวรถนะครับผมจะเห็นได้ว่ามิติของตัวรถเนี่ยหรือว่าขนาดความกว้างต่างๆเนี่ยอาจจะดูเพิ่มไม่มากสักเท่าไหร่ครับแต่ว่ามันมีนัยยะสำคัญอยู่นะฮะดีไซน์หรือว่าลูกเล่นที่เขาใส่มาก็จะเน้นพวกเกี่ยวกับโครเมียมเป็นหลักครับไม่ว่าจะเป็นกรอบเฟรมนะครับหรือว่า rack หลังคาเห็นไหมแบบนี้และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวบันไดข้างรถนั่นเองครับตัวบันไดข้างรถเนี่ยดีไซน์ใหม่จะดู slim มากขึ้นนะครับส่วนด้านหน้าจะเห็นได้ว่าแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับแต่เขาคำนึงถึงด้านหลังครับที่จะนูนๆออกมาแบบนี้ไม่ใช่คำนึงถึงการแต่งซิ่งนะแต่ใช้งานจริงครับเพราะว่าเขามองว่าการที่เราจะขึ้นไปติดแหล่งหลังคาหรือว่าการที่เราจะปีนขึ้นไปดูหลังคาด้านหลังเนี่ยคนที่ยืนทางด้านหลังต้องใช้ได้มันเป็นตำแหน่งที่เขาคำนวณมาแล้วว่าใช้งานได้จริงๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ทางด้านบนครับเราจะมีหลังคา Panoramic Sunroof นะครับที่สามารถเปิดได้หนึ่งตอนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แหลกหลังคาเอยอะไรเอยแข็งแรงมากๆทางด้านหลังแก้มซ้ายนะครับผมก็จะมีนี่เลยจะเป็นช่องชาร์จนะครับที่รองรับกระแสไฟ AC แล้วก็ DC กระแสไฟ AC เนี่ยรองรับสามเฟสนะสิบเอ็ดกิโลวัตต์นะครับผมแล้วก็ DC รองรับสูงสุดหกสิบกิโลวัตต์ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าประมาณสามสิบนาทีครับแต่ว่าศูนย์ถึงแปดสิบจะอยู่ที่ราวๆสักประมาณยี่สิบนาทีนะฮะมีปุ่มที่ปลดล็อกให้ด้วยแบตเตอรี่ขนาด สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลวัตต์อาวร์นะครับเขาเคลมไว้ว่าจะสามารถขับได้อยู่ราวๆสักประมาณหนึ่งร้อยกิโลหรือว่าสักประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นั่นเองครับส่วนล้อหลังนะครับผมขนาดอาจจะไม่เท่ากันกับด้านหน้านะจะใหญ่กว่านะครับผมขนาด สองแปดห้าทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับความหนาความอะไรเนี่ยคือ support คนนั่งแน่นอนช่วงล่างด้านหลังจะเป็นช่วงล่างแบบถุงลมนะครับผมพร้อมกับเขาจะมีตัวโช้คอัพอีกหนึ่งตัวที่ทำการทำงานร่วมกันนะครับในกรณีที่เราขับ Off-Road หรือขับในความเร็วสูงโช้คตัวนี้เนี่ยจะทำงานให้ถุงลมเนี่ยมีการยืดและหดที่ช้าลงกว่าเดิมนั่นเองครับเพื่อแบบมันจะได้ไม่ย้วยนะครับการขับขี่จะได้ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับถ้าเพื่อนๆมองจากส่วนบั้นท้ายเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยตัวรถมันออกแนวดูคูบๆนะดูลาดลงอยู่พอสมควรใช่ไหมครับการออกแบบเขามันทำได้ดูดีมากๆเลยครับมันทรงสปอร์ตเอาเรื่องแบบนี้เลยนะครับ มีความลาดลงแล้วก็บวกกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยมันทำให้ตัวรถเหมือนเกี่ยวกับเรื่อง aerodynamic แบบนี้นั่นนั่นเองครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้ตรงนี้นะครับมีที่ปัดน้ำฝนแล้วก็โลโก้จะอาจจะดูเรียบๆครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็ โฟร์เมติก แบบนั้นเนาะรวมทั้งคันนี้ครับกล้องด้านหลังจะอยู่ทางด้านใต้ตรงนี้เขาจะซ่อนไว้นะครับทุกครั้งที่เรากดถอยหลังนะครับกล้องเขาจะ ทิ้วลงมาครับ เปิดจากการซ่อนแบบนี้เลย จุดหนึ่งที่เด่นมากๆเลยคือชุดโคมไฟหลังนั่นเองครับ เขาจะออกแบบมาดูหนาดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็รายละเอียดของภายในชุดโคมเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นความเงางามแบบนี้นะ เขามีกรอบเฟรมของชิ้นงานที่เป็นโครเมียมอยู่ด้านใน รวมทั้งเขาใช้ตัว Star Pattern นี่เห็นปะมันจะเป็น ขึ้นรูปนะครับ ปั๊มเป็น โลโก้ Mercedes อยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนั่นเองครับ สวยงามมากๆ เซ็นเซอร์ด้านหลังก็ตรงแก้มนี้หนึ่งนะครับ ตรงนี้สอง แล้วตรงนี้สาม ฝั่งละสามเป็นหกนะครับ แล้วก็ชิ้นงานด้านหลังเนี่ย ทำมาหลอกนะ เพื่อนๆดูดิ เห็นปะไม่ได้มีอะไรนะครับ จะอยู่ทางด้านใต้ตรงนี้มีด้วยกันถึงสองท่อเลยนะ แล้วก็ทางด้านหลังนะครับ จะเป็นที่วางแบตเตอรี่นั่นเองครับ ดูที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ปึ๊บ ว้า เหมือนเดิมครับ คันนี้ก็จะได้การเปิดปิดฝาท้ายอัตโนมัตินะครับผม เพราะว่าถ้าเราสังเกตจากตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเห็นได้ว่ามี ตัวปิดนะครับ แล้วก็ปุ่มล็อกให้แบบนี้นะ พร้อมกับเขามีระบบที่กันหนีบมาให้นะครับ สามารถเปิดปิดได้จากรีโมทครับ เปิดปิดได้จาก kick sensor มีให้นะครับผม แล้วก็เปิดปิดจากด้านในรถ เปิดปิดจากฝาท้ายรถมีมาให้เหมือนกันกับในหลายๆรุ่นที่มีระบบไฟฟ้านั่นเองครับ ม่านสัมภาระด้านหลังมีมาให้แบบนี้เนาะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่การเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยค่อนข้างเพิ่มขึ้นเยอะครับ ถ้าปกติเราดูแบบนี้เนี่ยอยู่ราวๆประมาณสัก สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลิตรนะครับ ถ้าพับเบาะลงไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ลิตร ถือได้ว่ามากกว่าเก่าสักประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ลิตร อยู่ราวๆนั้นนะ เห็นไหมใหญ่โตแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับเขาจะมีที่ไว้สำหรับอึ๊บ เก็บสาย portable charge ครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่า emergency charge อันนี้แล้วแต่คนเรียกนะครับ อืม เป็นช่องเล็กๆแบบนี้ออกแบบมาได้สลิมมากๆเลยนะ อืม แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นสลักที่ไว้สำหรับพับเบาะนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้เป็นไฟฟ้านะ จะเป็นการพับแบบแมนนวล เพราะว่ามันจะเป็นการปลดล็อกตรงนี้ แล้วก็เราสามารถปลดล็อกตรงนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้เลย มีไฟ ด้านหลังให้หนึ่งช่องตรงนี้นะครับ ผมเป็นไฟสี warm เนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นช่อง power outlet หนึ่งสล็อตมาให้ มีที่แขวนของให้ทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกัน ต้องขอบอกว่าฝาท้ายของ The New จี แอล ซี เนี่ย การที่เราเปิดในห้างนะครับ หรือว่าในกรณีที่เราไป ที่ต่างๆ เพดานมันเตี้ยเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะ ถ้าวัดจากที่ผมยืนนะครับ ห่างผม จากศีรษะของผมเนี่ยถึงตัวด้านบนเนี่ยเหลือประมาณ สามสี่ คืบแบบนี้เลยนะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับ แล้วก็การเปิดปิดเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเขากันหนีบได้ขนาดไหนนะ เบามากครับ บอกเลยว่า หายห่วงไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันจะเจ็บหรือเปล่า หรือว่าการที่เขาเรื่องการหนีบเนี่ยมันจะกระแทกแรงแรงหรือเปล่า อันนี้เราก็ลองให้ดูแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับเขามีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะ อันนี้ผมชอบมากๆในตอนคืน แล้วก็ทางด้านหลังตรงนี้ครับเขาจะมีไฟที่เวลาป้องกันคนขับรถมาใกล้ๆเรา หรือว่าตอนที่เราจอดอยู่ข้างทางตอนคืนเนี่ย อันนี้มันจะช่วยส่องสว่างและแจ้งเตือนคนที่อยู่บนท้องถนนให้นั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดูว่า ตัวด้านหลังเนี่ยปิดเร็วขนาดไหนนะ ปึ๊บ อืม เห็นไหมปิดเร็วมากนะครับ ตอนหลังปึ๊บ นี่เปิดได้ค่อนข้างกว้างแบบนี้เลยนะครับผมในจออาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ แล้วก็ตรงนี้ครับเก็บงานเป็น หนังหุ้มหนังมาหมดเลยนะครับ แล้วก็มีม่านบังแดดมาให้ด้วยแบบนี้นะ อ่า แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยหุ้มหนังมาหมดเลยนะครับ แต่ยกเว้นชิ้นตรงนี้นะ จะเป็นพลาสติกนะครับ ที่วางแก้ว sizing ค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็การออกแบบประตูเป็นแบบใหม่แบบนี้เลยนะ ตรงนี้จะเป็น เนี่ยเคาะมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆอ่าโครเมียมอลูอลูแบบนี้นะครับ กระจกออโต้ได้ลำโพง Burmester แบบนี้เลยนะ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยรองรับ Dolby Atmos ด้วยนะ แต่เสียดายนิดนึงนะครับ เขาไม่ได้ให้ปุ่มสำหรับล็อกผู้นั่งตอนหลังมาให้เนาะ ที่ขาดไม่ได้ครับ ยังมีเกี่ยวกับระบบล็อกเหล็กมาให้ รวมทั้งคันนี้ก็จะได้ ISOFIX มาเหมือนเดิมนะครับ ทั้ง สองตำแหน่งเลยที่ผมแอบเสียดายนิดนึงนะ ก็คือทางด้านข้างตรงนี้ครับ เขาน่าจะมีการบิ้วหรือว่าทำฟองน้ำหุ้มหนังมาอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าในกรณีที่คนนั่งหลังนะครับ แล้วก็เบียดมาแล้วก็เอี้ยวมาโดนตรงนี้เนี่ย มันจะได้ซอฟนิดนึงนะ เสียดายมากๆครับ เดี๋ยวผมลองพับเบาะให้ดูนะฮะปึ๊บ นี่ เห็นไหม การพับเบาะเนี่ยเรียกได้ว่าเกือบจะแฟลตเลยก็ว่าได้นะครับทำให้พื้นที่จัดเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแบบนี้เลย ซึ่งเบาะนะครับผมจะแยกเป็น หกสิบ แล้วก็ สี่สิบ นะครับ แต่เราสามารถพับแยกเพิ่มเติมได้อีก ในกรณีที่เราวางของอึ๊บ วางของตรงกลางตรงนี้นะครับ เราสามารถกดปุ่มด้านหลังตรงนี้นะปึ๊บ แล้วก็แยกตรงข้างหลังได้แบบนี้เลยนะ อันนี้คือดีมากๆนะครับ ส่วนตัวเบาะหลังเนี่ยถามว่าถามว่าพับเอนได้ไหม มันเป็นแค่ล็อกเดียวนะ ไม่สามารถเอนเพิ่มเติมได้นะครับ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของดีไซน์ใหม่ดูเรียบสวยนะครับ แล้วก็มีที่วางของให้เล็กๆน้อยๆมีช่องแอร์ด้านหลังให้นะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นแอร์แค่สองโซนเท่านั้นนะครับ อิงจากอุณหภูมิด้านหน้าเนาะ แล้วก็ด้านหลังครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C มาให้สองสล็อตพร้อมไฟบอกสถานะที่ส่องสว่างตอนคืนนะ เวลาเราไม่ต้องไปนั่งคลำหา โอเค มาเราขึ้นมาดูกัน ปึ๊บ อ่า ถือได้ว่าการก้าวขึ้นลงรถเนี่ยทำได้ไม่ยากครับ แล้วก็เพื่อนจะเห็นได้ว่ามิติเป็นไงบ้าง โอโถงมากๆเลยนะครับซันรูฟตัวม่านนะฮะสามารถเปิดได้ถึงตอนหลังแบบนี้เลยนะ แต่ว่ากระจกเนี่ยจะเปิดได้เฉพาะบานหน้าเท่านั้นนะครับทำให้ห้องโดยสารมันดูกว้างจริงนะ legroom ก็ยังเหลือเป็นคืบแบบนี้ครับ และที่ผมชอบมากๆเลยคือตัวเบาะรองต้นขาของเราเนี่ยรองเกือบถึงข้อพับผมเลยนะ อืม องศาเอียงประมาณหนึ่งนั่งก็ใช้ได้ครับ แต่ว่า เวลาคนนั่งตอนหลังเนี่ยอาจจะตรงกันกับ ผู้โดยสารตอนหน้าอยู่พอสมควรนะ เห็นไหม ม่านบังแดดด้านข้างนะครับผมพับเก็บได้แบบนี้เลย แล้วก็มีมือจับให้ มีที่แขวนของให้ มีที่แขวนของเพิ่มเติมให้ตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีที่กดเพื่อส่องสว่างอ่านหนังสือนะครับ เป็นสี warm นะ อืม detail คือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างที่วางแขนใช้ได้ครับ ยาวแล้วก็วางแล้วรู้สึกว่ามันมันพักมันพักแขนได้จริงๆอ่ะ อันนี้ออกแบบมาได้ดีครับ แอร์หลังก็ใช้ได้นะครับ sizing ประมาณนี้เลย มิติคือค่อนข้างโอโถงนะ ผมมองว่าตั้งแต่ จี แอล ซี รุ่นที่แล้วนะครับ ผมลองมานั่งเนี่ย รู้สึกว่ามันค่อนข้างโปร่งอยู่แล้วล่ะ นั่งแล้วสบาย และยิ่งเจอช่วงล่างถุงลมแบบนี้เนี่ย ผมมองว่า ฟินแน่นอนนะฮะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ทางด้าน legroom ผู้โดยสารตอนหลังนะ ข้างอ่าข้างใต้เบาะผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ย จะมีไฟที่เป็น ambient light ด้วยนะ <laughs> ใส่กิมมิคเล็กๆน้อยๆมาตลอดเลยนะครับ อืม ผิวสัมผัสของหัวหมอนเนี่ยจะเน้นค่อนข้างนุ่มนวลครับ นุ่มเลย แล้วก็แต่แผ่นหลังเราอาจจะดูตึงๆไปนิดนึงนะ อืมนะฮะถือว่าใช้ได้ตอนหลังเยี่ยม ผู้โดยสารตอนหน้า ก็เป็นไฟ ambient light นะครับ pattern เอ่ยงานประกอบเนี่ยหุ้มหนังมาหมดเลยนะครับ แต่เฉพาะตรงนี้ก็เป็นพลาสติกเหมือนเดิมเนาะที่วางแก้วใหญ่โต การเปิดปิดฝาท้ายจะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ชิ้นงานการบังคับพวกเกี่ยวกับกระจกมองข้างจะอยู่ตรงนี้เนาะกระจกออโต้ทั้งสี่บาน ปุ่มล็อกกระจกนะครับแล้วก็ปุ่มล็อกรถจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็อ่านี่มีฮีทฮีเตอร์ให้ด้วยนะ แล้วก็การปรับ Memory Seat เนี่ยจะมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งผู้นั่งตอนหน้าฝั่งซ้าย แล้วก็ผู้ขับขี่ Memory ได้ทั้ง สามตำแหน่งแบบนี้เลยนะ แต่ว่าเฉพาะผู้นั่ง ขับขี่นะครับ จะมีกรล็อกประตูแบบนี้ตำแหน่งเดียวเท่านั้น ตรงนี้ด้านข้างจะเป็นมีไฟให้ด้วยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะ แล้วก็ lumbar support สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็เลื่อนหน้าถอยหลังได้แบบนี้นะครับ มีผู้นั่งตอนหน้าก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับ เบรกมือไฟฟ้า ปุ่มเกี่ยวกับการปรับของระบบไฟหน้านะครับ pattern ธีมข้างในนะครับ จะเป็นทำลายคาร์บอนสวยๆแบบนี้เลยนะ ช่องแอร์มีไฟ ambient light ด้านในด้วยนะ อ เบาะผู้นั่งเป็นไงบ้างครับทำมาค่อนข้างดูกระชับนะ มีที่รองต้นขาตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะปรับยืดไม่ได้นะ มัน fix ตายตัวแบบนี้เลยนะครับ ขับทางไกลเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีนึงนะฮะ แป้นเบรกแป้นคันเร่งเป็นแบบสปอร์ตแบบนี้นะฮะตามสไตล์ เอ เอ็ม จี นะครับ โอเค เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูนะฮะ นี่เงียบๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็พอดี น้ำมันใกล้หมดแล้วนะครับ มันเป็นตัว display เนาะจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในโหมดหน้าต่าง Off-Road ครับ หน้าต่าง Off-Road เนี่ยจะแสดงตรงหน้าจอเรือนไมล์ของผู้ขับขี่แบบนี้เลยนะ รวมทั้งจอกลางตรงนี้ครับนี่การดีไซน์จอกลางที่ถอดแบบมาถ้าเราเห็นง่ายๆเลยก็คือ C Class ครับ ซี สามห้าศูนย์ อี ที่เขาใส่จอกลางไซส์ใหญ่แบบนี้มาแล้วนะครับ รวมทั้งโหมดการขับขี่หรือหน้าจอเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนลูกเล่นได้เหมือนกันกับในหลายๆรุ่นครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูตึ๊บนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะกดปึ๊บเห็นไหมนี่อันนี้คือชอบมากๆ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ครับที่ถอดมาแบบของรุ่นใหญ่เลยนะ เพราะว่าเราดูจากตรงเนี้ยระบบมันจะแจ้งเตือนรวมทั้ง Adaptive ตามข้างหน้าได้ป้องกันก่อนการชนนะครับ มีให้หมดแบบนี้เลยนะครับ รวมทั้งตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นไหมมีเว้นระยะห่างให้ด้วยนะครับ limit ปรับเป็นโหมด limit ก็มีอันเนี้ยเดี๋ยวไว้เราไปลองว่าลักษณะการทำงานจะได้เท่ารุ่นพี่หรือเปล่า แล้วก็ข้างในเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตัวรถเป็นไซส์ เอส ยู วี แล้วนะ ถ้าเราจำคุ้นตาก็จะเหมือนกับแบบพวกอ่า อี คิว เอส อะไรประมาณนั้นนะฮะนี่โหมด Electric นะครับแล้วอยู่ในโหมด อี แอล จะโชว์แบบนี้เลยนะฮะหน้าต่างเนี้ยเวลาผมขับไปต่างจังหวัดหรือขับไปที่ไหนเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็ธีมต่างๆนี่มี จี พี เอส มาให้ด้วย เพราะว่าคันนี้เนี่ยรองรับกันกับ Mercedes Me นะครับสามารถส่งผ่านในรถได้ดูการตั้งค่าของแบตเตอรี่ได้อะไรดูได้หมดเลยนะครับเรากดมานี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราเลือกเป็นแบบสปอร์ตหน้าจอแบบเนี้ยมีให้เหมือนกันหมดเอออันนี้ผมชอบมากๆนะครับถัดมาพวงมาลัยนี่จะเป็นพวงมาลัยรุ่นใหม่ที่แบบมีท้ายตัดนะครับผมเป็นห้าก้านแบบนี้นะครับสวยงามแต่ว่าการใช้เนี่ยอาจจะต้องเรียนรู้เขานิดนึงนะครับใช้งานก็แอบยากแอบง่ายแล้วแต่แล้วแต่ความถนัดนะครับด้านหลังมีตัว paddle shift ให้อันนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็น D บวก D ลบเหมือนกันกับใน Mercedes อี คิว เอส นะครับถ้าเป็นเหมือนกันผมว่ามัน work มากๆครับเพราะว่าจะใช้ในการ regenerate แล้วก็การลดความเร็วโดยที่เราไม่ต้องใช้เบรกนั่นเองด้านบนมีชุดไฟที่ไว้ส่องสว่างแต่งหน้านะอ่าฮะมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแบบนี้นะแล้วก็นี่ครับชุดคำสั่งใหม่ตัวนี้เนี่ยน่าจะได้เหมือนกับใน อี คิว เอส นะก็คือจะเป็นการโบกอย่างเงี้ยเพื่อให้มันเปิดและปิดนะครับแต่ว่าพอดียังไม่เล่นนะครับเราก็ใช้การลูดเอาก็ได้ปุ๊บเห็นไหมปิดแล้วแบบนี้นะครับตัวม่านค่อยๆปิดนะครับหรือเราจะลูดเพื่อเปิดตัวหลังคากระจกก็ได้ปุ๊บ อืม แบบนี้รวดเร็ว มี เอส โอ เอส ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มี พวกเกี่ยวกับฉุกเฉินนะครับ เปิดระบบไฟรวมทั้งถ้าเรา touch screen ตรงนี้ มันจะเป็นการ dim ขึ้นนั่นเองครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ อีกจุดหนึ่งที่เด่นมากๆ และผมอยากลองมากๆเลยคือ กระจกทั้ง สาม บาน ไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านหน้ากระจกด้านข้าง ฝั่งผู้นั่งตอนหน้าหรือผู้ขับขี่นะครับ คุณจะได้ acoustic glass สองชั้น เออ จะดูซิว่ากันเสียงได้ดีขนาดไหนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองเปิด ด้านบนให้ดู นี่ เห็นไหมกระจกซันรูฟด้านบนบานโคตรใหญ่ใหญ่มากเลยนะฮะ อืม เปิดได้ประมาณนี้นะ อาจจะไม่ได้สุดมากนะครับ อืม อีกจุดเด่นหนึ่งที่ชูของคันนี้เลยคือเขาจะมีตัวนี้ครับที่เป็น fingerprint เห็นไหมเออ อันนี้เนี่ยเขาจะรองรับ Driver Profile ครับ ในกรณีที่คนขับรถหลายคัน การ setting ของตัวรถเนี่ยไม่เหมือนกัน เขาก็จะทำงานตาม fingerprint นั้นๆนะครับ รองรับดีมากๆ อันนี้ชอบมากๆครับ แล้วก็แผงตรงนี้จะเหมือนกับในรถยนต์ของ Mercedes-Benz ยุคใหม่ๆนะฮะ ถ้าเรากดตรงนี้ก็จะเป็นการเข้าโหมดดูแบตเตอรี่แบบรวดเร็วนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ระบบต่างๆของตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็น Dynamic Select นะครับ มีโหมดต่างๆเนี่ย โหมด Off-Road ก็มีนะฮะ โหมด B แบตเตอรี่ Hold นะครับ Electric Hybrid Sport แล้วก็ Individual อันนี้แล้วแต่ความชอบนะในการขับขี่นะครับ แต่ว่าน้ำมันมันจะหมด <laughs> Trim Pattern ต่างๆนะครับ ก็จะ ใช้เป็นสี gloss แบบนี้เลยนะครับ มีเกี่ยวกับ ช่อง ยู เอส บี Type C สอง สล็อตพร้อมไฟ แล้วก็มีแท่นชาร์จ wireless มาให้ด้วยตรงนี้นะ อันนี้คือ work มากๆครับ ที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งนะฮะ ช่องตรงนี้ครับ จะโอ้โห มีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C อีกสอง สล็อตนะ แล้วก็ที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับ โคตรเยอะเยอะไปไหนมีไฟด้านล่างให้ด้วยนะ โอ้โห เยอะจริงๆ นอกจากที่เขามีแอร์สองโซนใช่ไหมครับ เขาจะมีระบบ Air Energizing Control นะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับวัดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ พร้อมกรองอากาศให้ด้วยเห็นไหม อันเนี้ยผมมองว่าดีมากๆเลยนะครับ ใช้ได้จริงแล้วก็เวลาคุณขับไปไหนมาไหนเนี่ยสภาพอากาศคือดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูนิดนึงว่าตัวกล้องในกรณีที่เราเปลี่ยนเป็นโหมดการขับขี่แบบนี่เห็นปะเขาจะจำลองเป็น ทรี ดี นะครับ เราสามารถ หมุนอย่างนี้ได้ด้วยนะ โอ้โห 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 จำลองได้โหดมากๆเลยนะครับ รวมที่ผมอยากจะชูโรงเลยคือ พอเราใช้โหมด Off-Road เนี่ย ถ้าคุณมีแบตเตอรี่เหลือพอนะครับ ตัวรถเขาจะใช้ไฟฟ้านะ ไม่ต้องเครื่องยนต์จะไม่ติด เพื่อนๆเห็นไหม ไม่มีเสียงของเครื่องยนต์เลยนะครับ มีแต่เสียงแอร์ เพราะว่าเฉพาะตัวมอเตอร์นะครับ สามารถใช้แรงบิดได้สูงสุดถึง สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ เหลือๆ สบายๆ แล้วก็เดี๋ยวเราขอใส่เกียร์นิดนึง จะดูว่าตัวหน้าจอนะครับของตัวกล้องเนี่ยเขาจะทำงานอย่างไรนะฮะ นอกจากนั้นนะครับ คันนี้ก็จะมีระบบช่วยถอยจอดนะ เพียงแค่เราเลือกตรงนี้ครับ การใช้ระบบช่วยถอยจอดคือง่ายมากๆ เซ็นเซอร์รอบคัน สิบสอง จุดทำงานได้แม่นยำแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆ แล้วก็เราอาจจะมีเวลาจอดไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะไว้ไปลองขับขี่กันให้ดูนะครับ ว่าเจ้า The New GLC สามห้าศูนย์ อี คันนี้เนี่ยน่าสนใจขนาดไหน การขับขี่สมรรถนะ Off-Road รวมทั้งช่วงล่างของเขาเนี่ยจะ support การขี่ได้ดีแค่ไหน ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยมากเลยนะครับ ที่ชวน Wongautocar มารีวิว แล้วก็มารู้จักกันกับนวัตกรรมใหม่ของทาง Mercedes-Benz นั่นเองครับ ง่ายฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Wongautocar ด้วยนะครับ อยากให้ Wongautocar นำรถรุ่นไหนมาทดสอบหรือรีวิวก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับงั้นวันนี้ Wongautocar แล้วก็ Mercedes-Benz GLC สามห้าศูนย์ อี ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ